ห้า ประเทศที่มีรูปร่างยาวและแคบมากที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า แกมเบีย ประเทศที่ถูกล้อมรอบโดยพื้นที่ของเซเนกัล ยาวตามแม่น้ำแกมเบีย มีความยาวทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร และมีความกว้างเฉลี่ย ห้าสิบ กิโลเมตร อันดับที่ สี่ อิตาลี มีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร โดยมีความกว้างเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย กิโลเมตร อันดับที่ สาม เวียดนาม มีความยาวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และความกว้างเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร โดยรูปร่างของเวียดนามนั้นมีลักษณะเหมือนตัว เอส ยาวตามชายฝั่งทะเลจีนใต้ อันดับที่ สอง คือประเทศนอร์เวย์ มีความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และความกว้างเฉลี่ย สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร เป็นพื้นที่ทอดยาวตามทะเลนอร์วีเจียน และอันดับที่ หนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักกันดีว่าเป็นประเทศที่ยาวและแคบที่สุดในโลก ได้แก่ประเทศชิลี มีความยาวประมาณ สี่พันสามร้อย กิโลเมตร จากเหนือจรดใต้ ตามแนวเทือกเขาแอนดีส และชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก และมีความกว้างเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร